มเอาไกลไปปะวะ
ก็เลยตาเลย ไกลไปเปล่าพี่ ไปถึงไหนน่ะนี่กินข้าวมาข้างใน ปวดหลังไม่อยากคุม ไกลไป พอแล้ว เนี่ยจะไปทำโทรศัพท์ให้ดูนะ จะเอาไปเปลี่ยนแบตละ
คืออะไรไม่รู้เรื่อง
ไอ้สิบสองอ่ะเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนแบตละ เดี๋ยวเปิดอันนั้นก็ได้
ลูกค้าวันนี้มาสาย มาสายแต่พยายามจะมาเดี๋ยวพรุ่งนี้กลัวจะไหว้เจ้าอย่างเดียวไม่มีเวลา นะคะบิ๊กเบลตัวนี้ลูกค้าตกตัวประมาณห้าบาทหกบาท
จะ
ไกลไปไหมเอ่ยแม่
หอมมาก
แต่
ขึ้นกองเลยนั่นนะ ไม่ต้องเรียก
ประมาณห้าบาทหกบาทพี่โต้งค่ะ ตัวรีวิวเหลือหนึ่งพันเก้าสิบบาท
เจอยัง เจอยัง เออพี่เอาไปทำให้อยู่แล้ว
ห้าบาทหกบาทลูกค้าตัวนี้ใครลงตลาดหรือแบบเอาไปแข่งราคา
โอ้ยตาลายอ่ะมองไม่
ได้เลย นะ
จะอ้วกมอง
พี่เปิดก่อนวันนี้วันจ่ายนะพี่จ่ายออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาเงินรับทรัพย์ตอนวันตรุษจีน แม่ ตรุษจีนน้องหยุดด้วยนะ อะไร
วันเดียว กุลา
ตรุษจีนน้องหยุดเอ่อวันที่ยี่สิบเก้าวันเดียวนะพี่มารับรับของได้เหมือนเดิมนะคะติดติดกันเลยนะวุ่นวายมากเลยลูกค้าวันนี้หน้าร้านลงของด้วยลูกค้าเหมางานด้วยแล้วก็มีหลายขนส่งนะคะรับวันนี้วันสุดท้ายพี่เพนสีสวัสดีค่ะ
ถ่ายลูกกรไอ้
มีหลายขนส่งที่รับวันนี้วันสุดท้ายแล้วก็อีกหลายขนส่ง พรุ่งนี้ยังรับอยู่นะคะแล้วก็จะมีโกโลนะคะกรุงเทพและปริมณฑลไม่หยุดเลยนะคะภาคเหนือตอนบนก็ไม่หยุดเลยนะคะ สั่งได้แต่ร้านเราเราหยุดยี่สิบเก้าหนึ่งวันนะแม่นะ ร้านเราหยุดยี่สิบเก้าหนึ่งวันเอาใครรับตัวนี้เสื้อแฟชั่นลูกค้าคะไซส์รวมผ้าตกตัวประมาณห้าบาทหกบาทเท่านั้นค่ะ
สวยนะเด็ก
ห้าบาทหกบาทเท่านั้นค่ะ ใครรับบอกนะ อันนี้มีอีกรอบหนึ่งปะหรือว่าตัดละ
สามรอบไปแล้ว
ฮะสามรอบ
รอบที่สามรอบที่สาม นี่รอบที่สาม
พี่โต้เราส่งให้สามรอบใช่ไหมคะอันนี้รอบสุดท้ายเหรอโอเคลูกค้ารอบสุดท้ายใครจะเอาถ้าให้หนูเก็บเลยผ่านพี่อ้อสวัสดีค่ะมิกเบ้าตัวนี้เอ่อ อะไรวะ ป้ายอินซีส้มนะคะพี่พี่จ๋าน้องกำลังขึ้นกันอยู่ละรอบสุดท้ายนะคะ รอบสุดท้ายแล้ว ข้างหน้าข้างหลัง นะห้าบาทหก บาทค่ะพี่ห้าบาทหกบาทนะคะ น้องเป็นคละไซส์เล็กใหญ่มีหมดนะคะ ก็คือคละไซส์จริงๆ ตัวนี้เป็นเลยอนไซส์ S ค่ะ ใครเอาบอกนะพี่นะ หนูหนูจะรีบหน่อย อยากให้ทัน ไม่งั้นกลายเป็นว่า หลายขนส่งอ่ะเขาหยุดพี่ หลายขนส่งเขาหยุดนะ เผื่อใครอยู่ไกลนะแต่ถ้าเกิด
พี่อ้อดีจ้า
สวัสดีครับพี่แต่ถ้าใครอยู่ใกล้พี่มานะ มาเอาได้นะคะ
พี่เพนสีสวัสดีค่ะ
จะตีเลยไหม
สวัสดีค่ะ รับ อะไรนะ จะบอกว่าอะไรนะ พูดลืม
ไปไปช่วยไอ้ตู้กัน
แม่ ห้าบาทหกบาทจ้ะ ช่วยอะไรเออไปไปไปเดี๋ยวพี่เอง ไปช่วยของกันก่อน รอบสุดท้าย
จำสูตรมีไหมคะ
จำสูตรมีจ้ะเหรอ
จำชุดมีสันยาวมี
จำสูตรมีค่ะพี่สามพันห้านะ ราคาโปรโมชั่นเลยนะ
สันยาวมีหมด
สั้นยาวมีหมดคือส้ม American Eagle ค่ะพี่ อันนี้ห้าบาทหกบาท นะ ใครเอาบอกได้เลยตัวรีวิวเหลือหนึ่งพันกับเก้าสิบบาท หนึ่งพันกับอีกเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ คละไซส์เลย ใครอยากได้ใหญ่ๆเยอะหน่อยไปกระทิงจ้ะ ใคร
ไม่ได้ยินเสียงค่ะบ้านฟ้า
ไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเสียงหรอพี่ พี่อ้อ
ไปหนึ่ง
แม่
เดี๋ยวทำให้
ปาก
เก็บใหม่
ได้ยินยังจ้ะพี่อ้อ
งาน ยู เอส หรือเกาหลีคะจำสูตรจำสูตร
ยู เอสจ้ะ อ๋อจำสูตรเหรอจำสูตร ยู เอส จ้ะ เอามาทุกอันเลยนะ
จ้า
พี่อ้อได้ยินยัง
พี่รถบอกไม่ได้ยินเสียง
โอ้ยพี่โรสจ๋าได้ยินได้ยินเสียงน้องยังอ่ะ หนูก็รีบเพราะว่ารอบสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่อยากให้ตกส่ง ได้ยินไหมแม่
อืม
ห้าบาทหกบาทต่อตัวนะคะ กระสอบประมาณสองร้อยกว่าตัวสองร้อยสามสิบตัวเนาะถ้าจำไม่ผิด ใครรับกระสอบรีวิวนะคะ ลูกค้าเหลือหนึ่งพันไก่เก้าสิบบาทหนึ่งพันไก่เก้าสิบบาท อยากให้ส่งให้ทันหลายขนส่งหยุดจ้ะหลายขนส่งหยุดเปิดวันนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้มี น่าจะประมาณสองสามขนส่งยังเปิดอยู่นะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้น้องจะส่งอีกวันหนึ่งวันที่ยี่สิบเก้าน้องหยุดแม่ได้ยินเสียงหรือยังเอ่ย ไอพี่บอสพี่บอสเช็คเสียงไอพี่ทีดิ อุ้ยเช็คตรงนี้ก็ได้นี่หว่า หลายขนส่งหยุดจ้ะได้ยินได้ยินแล้ว ห้าบาทหกบาทต่อตัวคะไซส์ใครอยากได้ใหญ่ไปน้องกระทิงนะคะใครอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ไปน้องกระทิงนะคะพี่จ๋า
รีวิวคละไซส์กระทิงไหมคะ
ตัวรีวิวคะไซส์กระทิงมีค่ะพี่เปิดไปแล้วเพิ่งเปิดสองวันก่อนเอง เพิ่งเปิดเมื่อสองวันก่อนเองสองสามวันก่อนหนูว่าไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง
จะหมดแล้วเหลือหกลูกเอ้ย
เหลือหกลูกสุดท้ายแม่ ตัวนี้ตัวนี้ก็ขายดีตัว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ มีสองป้ายมีป้ายโพลีท็อปนะคะกับกับอินซี อ่ากับอินซีเนี่ยแหละค่ะ
พี่อ้อบอกได้ยินแล้วค่ะ
โอเคค่ะพี่อ้อขอบคุณจ้า อ้าวคะไซส์เดี๋ยว
พี่รู้บอกได้ยินค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะพี่โรสค่ะ อ่ะสะดุ้งค่ะพี่ น้องเป็นแฟชั่นตัวนี้ลงตลาดคือดีหมายความว่าพี่ขายในตอตอคือดีคือสู้ราคาเขาได้นะคะไปกองขายยี่สิบบาทเลยแม่ไม่ต้องทำอะไรให้มันแบบเปลืองเปลืองต้นทุนนะตัดปุ๊บขายไปโลดยี่สิบบาท แต่แม่ก็คัดก่อนก็ดีนะ คัดก่อนก็ดีนะบางตัว เราขายได้ราคาก็ก็คัดก่อนก็ดี เนาะ อ๋อลืม ลืมไปนี่ว่ะ ลืมแขน รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ลูกค้าวันนี้สามรอบรอบสุดท้าย หนูจำเป็นต้องต้องตัดยอดเร็ว เพราะว่า หลายขนส่งหยุดเขาจะต้องแบบ หมายถึงว่ารวบของเพื่อไม่ส่งต่างจังหวัดเนาะตามศูนย์ต่างๆเนาะ
จะส่งไวๆให้เขารีบไปส่ง
อ๋อเพราะฉะนั้นน่ะเขาจะตัดยอดกันไวมากหนูส่งได้แค่สามรอบนี้แล้วค่ะพี่ แล้วน้องกำลังขึ้นของรอบสุดท้ายแล้วนะคะ น้องกำลังขึ้นของรอบสุดท้าย ที่เอาบอกถ้าไม่ทันก็อันนี้ ถ้าพรุ่งนี้ส่งได้คือส่งพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ส่งไม่ได้ก็นู่นเลยแม่สามสิบสามสิบเด้ออันนี้ห้าบาทหกบาทเอาไปก่อน นะคะ น้องเป็นเสื้อแฟชั่นคละไซส์เล็กใหญ่มีหมด
หอม
มีทุกอย่างใครอยากได้แบบเสื้อสาวอวบจ่อเยอะแม่เป็นเล่นตัวพันเก้าเก้าสิบอันนี้คือจะแบบมันคละทุกอย่างนะพี่นะ
มีเลนินแบรนด์
ขายแบบรวมๆแต่ตัวนี้ขายดีนะ ตัวนี้ขายดีเฉยห้าบาทหกบาทต้นทุนน่ารักมากแข่งราคาได้นะคะ
มีพระใจนะ
รวมทุกผ้ามีทุกอย่างเล็กใหญ่มีหมด
นี่เลนินอีกแล้วอันนี้เลนินนี่ก็เลนิน
อะไรลินินพูดอะไรโสภาลูกค้าได้ยินไหมลินินเนี่ย
เลนิน
คาเลนสกอตนะคะดอก
ไม่ได้ใส่ใหม่ใหม่อยู่กับผมหมดแล้ว
เอามาหมดแล้วตอนนี้กลัวลูกค้าไม่ได้ยิน มาสายเลยพี่ เพราะว่าวันนี้มันวันจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย
จ่ายทุก
แม่จ่ายแล้วเดี๋ยวแม่จะได้วันตรุษจีนเออมันเป็นเคสสลับอันนี้ของคอนะคะ มันเป็นเคสสลับค่ะแม่ อ่ะยี่สิบเก้าเราหยุดหนึ่งวันนะคะลูกค้าค่ะกรุงเทพและปริมณฑลสามารถเอ่อส่งด่วนได้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ลูกค้ามารับหน้าร้านได้นะคะพรุ่งนี้วันไหว้มารับได้เลย มาไหว้เจ้าด้วยกันก็ได้นะอืม มาไหว้เจ้าด้วยกันได้เลยนะคะพี่ใครรับตัวรีวิวนะคะแจ้งได้เลยหนึ่งพันเก้าสิบบาทเท่านั้นตัวหนึ่งสวัสดีค่ะ คาร์ดิแกนแน่เลยใช่ไหม
เป็นแกน นี่
รายการสองร้อยหาไม่เจอสอบถามแอดมินได้นะคะแชทแตกกระจุยกระจายมากเมื่อเช้า ห้าบาทหกบาทต่อตัว นะคะต้นทุนน่ารักมากใครอยากจะไปขายแข่งราคาเอาเลยนะคะตัวนี้ได้เลย เพราะว่าตัวนี้ขายดีนะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ มีสองปลายโพลีท็อปกับ
ราคาไม่แรง
อินซีส้มนะคะไม่แรงค่ะ
จะแซงได้ทุกตัวเลยครับ
เอาเลยอยากให้ได้อยากให้โดน เดี๋ยวหนูเปิดกางเกงคอตตอนญี่ปุ่นด้วยเมื่อเช้าน้องมาแต่แอดมินไม่ได้ลงรายการ เพราะว่าแอดมินนอนนอนเยอะ
ทีนี้นอนบ่อยนะ
อ่ะพี่จ๋า ช่วงนี้นอนบ่อยค่ะแอดมินนะ อ่ะไป
เหมือนว่าอะไรวะเออขับไปแล้ว
อ่ะแม่เขาขึ้นของจะเสร็จแล้วอะเราจะรีวิวทันแล้วต่อ
ทันพี่ถ้าเขาเอาตอนนี้เก็บตอนนี้ทันแน่
อ่าแย่อ่าอ่าหนึ่งพัน
เลนินลาย
เรื่องเก็บนี้ไวเลยฮะ
ไก่เก้าสิบบาทถ้าเก็บปุ๊บห่อขึ้นรถไปเลยจ้า
ดีครับ
เลนินลายสวยมากร้อยเปอร์เซ็นต์
เอากี่ลูกพี่จ๋า
เอาจีนหนึ่งลูก
อ๋อไก่ญี่ปุ่นเนาะ
กับญี่ปุ่น
ได้เลย
มาน้อยของญี่ปุ่น
ใช่ น้อย เนี่ยพี่เห็นลงญี่ปุ่นหนูลงญี่ปุ่นเหลือแค่เนี้ยหลงแหลงหลงแหลงไปหมดลูกค้าซัดส่งหมดแล้ว พี่จ๋าน้องเป็นแฟชั่นเด้อ เอาได้เลยค่ะพี่เลือกได้ ห้าบาทหกบาทค่ะพี่ขาห้าบาทหกบาทจ้า เสื้อสาวอวบก็มีแบบไหนก็มีอยากได้อะไรบอก นะแม่มีถูกต้นทุนนะคะ
ขอให้บอก
อันนี้คือเสื้อแฟชั่นราคาต่ำที่สุดในร้านละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแต่ราคาต่ำสุดในร้านละ นะคะน้องจะตัวไม่ค่อยใหญ่ใหญ่มากก็คือคละไซส์จริงๆ
แต่เขาก็สวยนะจ๊ะไม่ใช่ว่า
คละไซส์จริงๆ
ราคาถูกกิเลไม่ใช่นะฮะ
มียืดแขนยาวไหมคะ
อ๋อลูกค้า ยืดแขนยาว
ไม่มี
หมดยังวะ
มีแต่เขาอ้วก
ยืดแขนยาวมีสาวอวบค่ะพี่จ๋าหนึ่งลูก
ลูกหนึ่ง
ยืดแขนยาวมีสาวอวบหนึ่งลูกจ้า
ไปเอ็นซีเรื่อง
เหรอ
ใช่
นั่นมันคละไซส์
ฮะเข้าใจเหรอ
เออพี่จ๋าตกลงเหลืออะไร
เรือนสีเหลือง
แปะยืดยาวเหลือป้ายอะไร ยืดยาวเหลือป้ายอะไร อินซีเหลืองพี่คะยืดแขนยาวเก้าร้อยเก้าสิบบาทกระสอบหนึ่งสี่สิบห้ากิโลเอาเลยนะเก้าร้อยเก้าสิบบาทส่งวันนี้ทันนะคะ ทันเปล่า
ทันพี่ทันถ้าเอฟถ้าเอาตอนนี้ทันเลย
ต้องดูในแชทหน่อยนะ ยืดแขนยาวกระสอบละเก้าร้อยเก้าสิบบาทมีหนึ่งกระสอบสุดท้ายพี่จ๋า พี่จ๋าทันทันหรือเปล่า
แต่ชาคันนี้ก็ไม่ทัน
คือแข่งกับเวลามากๆพี่จ๋าจริงๆ หนูก็พยายามให้ไวที่สุดเลยนะคะ ปั่นยอดกันแบบ แชทกระจุยกระจายอะ ไปแล้วนะ
โต โต นายโทรไปไหนแล้วนั่น
อันนี้คือใส่ได้สองด้านค่ะพี่สีแบบโอ้ยแม่โอ้โห
ตาย
อันนี้ใส่ได้สองด้านนะห้าบาทหกบาท
เจ็บที่อุ้ยสวยตัวนี้สวย
มีขอบแขนสั้นไหมคะ
ขอบแขนสั้นหมดค่ะ ขอบแขนสั้นหมดแล้ว
โน่นรอเป็นไอ้สุกิน
เดือนหน้าเดือนหน้าขอบแขนสั้นต้องเดือนหน้านะ
กางเกงกีฬาหญิงขาสั้นมีไหมคะ
ไม่มาค่ะพี่
มีแต่สปอร์ตเลกกิ้ง
อ่ามีขายาวค่ะวันนี้ ปักอกนะคะวันนี้ปักอก โหไปไวให้เร็วที่สุดอะ ทันไหมวะพี่บอสพี่บอสจะรอพี่ไหม เผื่อลูกค้าเอาแล้วส่ง ยังมีความหวังนะแม่ ห้าบาทหกบาทยังมีความหวังนะ
พี่ดาด้าบอก มาแล้วแม่ค้าที่จริงใจที่สุดรีวิวทุกตัว
โอ้ยขอบคุณค่ะ ก็อยากจะเก็บเหมือนกันแหละถ้าลู ค้าสั่งมา เนาะ เอาเราตามคอนเซ็ปต์เราดีกว่านะคะ ชัดเจน ชัดเจนไปเลยจ้า ชัดเจนแต่แม่เวลาขายของแบบเนี้ยพอเราชัดเจนเราก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเรา เพราะเราไม่ต้องโกหกลูกค้านะพี่เนาะ อืม อ่ะแม่ใครอยากได้นะคะตัวรีวิวส่งทันส่งส่งไม่ทันก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้เนาะต้องดูจังหวัดอีกทีนะคะแล้วว่าพี่ๆอยู่ไหนนะคะ เดี๋ยวหนูจะเปิดกางเกงอีกตัวหนึ่งแต่คิดว่ากางเกงน่าจะส่งไม่ทัน แต่ว่าคือน้องเขาไม่ได้ไม่ได้ลงรายการไปมั้ง จะให้ดูล็อตใหม่ว่าเป็นไงบ้างสำหรับญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้มันจะแบบคละไซส์จริงๆนะพี่เล็กใหญ่มีหมดแต่ว่าไม่ได้เน้นใหญ่มากถ้าพี่ชอบเน้นใหญ่ไปกระทิงนะคะ อันนี้ก็คือเน้นเป็นคละเลยนะคะ S M L X L ตัวนี้ลินินขาวสวยจังเลย ลินินขาวเชิ้ตค่ะของ ฮาอะไรอะฮาฮาริไม่เคยรู้จักเหมือนกัน ลินินขาวค่ะ ลินินหนูไม่ใส่แล้วมัน มันแยก มันแยกมากลินิน ไป แม่ใครเอาบอกนะ นะคะห้าบาทหกบาทเท่านั้นนะลงทุนเบา เบารวบทุกผ้าคอตตอนลินินทีฟองสะดุ้งลูกไม้งานเป็นแบบไม่ใช่งานหน้าหนาวนะ ใส่งานแฟชั่นใส่ทั้งปีนะคะแฟชั่นแม่บ้านเอาเลยนะคะ แขนสั้นแขนยาวมีหมดจ้า ใกล้ตัดยอดแล้วนะพี่ขา พี่ต้องฝากดูหลังบ้านให้หน่อย
ไม่มีใคร
จะมีลูกค้าแบบ F หลังบ้านด้วยอ่ะพี่ๆค่ะแต่ถ้าเกิด F หลังบ้านอ่ะหนูจะขออิงจากหน้าบ้านเป็นหลักนะหมายถึงว่าถ้าถ้าลูกค้า F หน้าไลฟ์อ่ะก็จะให้ลูกค้า F หน้าไลฟ์ก่อนเนาะบางทีหลังบ้านเราเห็นไม่ทันพี่เพราะว่า ลูกค้าบอกกดรับหลังบ้านอะแต่แชทอะมันดันมาตลอดลูกค้าทักมาใหม่ๆคือดันแล้วพี่ก็จะหายไปอยู่ข้างล่างก็จะไม่ทันใดๆคือถ้าพี่รับรีวิวอะหนูขอให้พี่ทักทักหน้าบ้านตอนไลฟ์จะดีกว่านะคะ ไม่งั้นเราแอดมินเก็บงานไม่ทันแน่นอนแชทเลื่อนมาเรื่อยๆค่ะ เหนื่อยอยู่เด้อ ไม่คิดว่ามันจะหลายตัวนะ
อ่ะเขาไม่ตัดเหรอ เขายกลูกเหรอ่ะ
พี่เขาไม่ตัดเหรอไม่ตัดเหรอ
อืม
พี่เขามาคนเดียวเหรอ
ปีนี้ตัด
แกขี้เกียจแบกหลายตัวแล้ว ซิ้วค่ะตัวนี้ใส่เดี่ยวสวยหมด เห็นไหมพี่มันคละไซส์นะเล็กใหญ่มีหมดเลยนะมีทุกไซส์
ขายได้หมด
ใส่ได้หมดโอ้ยพี่เกียวชอบนะรุ่นเนี้ย
ต้องเขาเอาทุกรอบ
เนี่ยจะเสียเวลาเราติดกระดูกอ่ะถูกกันมา
ไม่ติด
ไม่ติดนะแม่ <laughs> น้องน้องต้องติด โอ๊ยมาเยอะจังวะ
เรามาแขวนเองดิ มาแขวนหมดแล้ว
ห้าบาทหกบาทพี่ขา ขายดีนะตัวเนี้ยลูกค้าชอบเล่นมากเลย กับเอ่อกับโพลีท็อปพอราคามันน่ารักราคาคนน่ารัก เนี่ยพอหน้าร้อนนะพี่ใช่ไหมไอ้พวกเนี้ยขายดีมากเพราะว่า บ้านเราเนาะ เอ้ยแต่ปีนี้หนาวอยู่นะ หน้าร้อนเนี่ยพวกนี้จะไปไวมากนะคะเป็นเสื้อแฟชั่นใส่ง่ายๆสบายๆห้าบาทหกบาทที่ขายต่อได้เลยบางคนแบบว่าเอออยากลองอยากลองเนาะธุรกิจเป็นยังไงนะเนี่ยธุรกิจผ้ามือสองเปิดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยลองได้นะ ลองไก่ตัวพวกนี้พี่ลองดูก่อน บางทีอ่ะเราก็ต้องให้ ให้งานเป็นครูเรา หนูก็ได้พี่ๆเป็นครูมาเยอะ เจ็บมาเยอะค่ะพี่จ๋ากระสอบ กว่าจะรู้ว่าพี่ๆชอบอันไหนเนาะ ลินินลินินเขี้ยว
อยาก
ลินินปักนะคะลูกค้าตัวนี้ลินินปักอกยับอย่างเดียวเลย ลินินนี้ยับ ยับไม่น่าให้อภัย นี่น่ารักอันนี้สไตล์น้อง น้องชอบ อะไรที่มันเป็นแจ็คนี่น้องชอบ น่าชอบ อันนี้น้องมุกค่ะลูกค้า
อยาก
น่ารักสไตล์เหมือนสไตล์วินเทจไปชีบอก
รถเขาออกแล้ว
ไปแล้วแม่ รถออกแล้วค่ะ ไปแล้วนะตัดยอดไปเรียบร้อยสำหรับวันนี้นะคะไม่ทันแล้วก็ส่งพรุ่งนี้ได้นะคะเดี๋ยวดูกันว่าจังหวัดไหนนะคะ ตัดยอดแล้วกี่โมงแล้วพี่มันจะเป็นต้องตัดเดี๋ยวเขาไปไม่ไม่ทันขนส่งเนาะเพราะว่าเราส่งทั่วประเทศนะคะลูกค้าเราไม่ใช่ส่งที่เดียวนะคะเราไม่ได้ให้ขนส่งมารับเพราะว่าบางขนส่งราคาถูกกว่าส่งเอกชนปกติเราถึงต้องขับรถไปบริการทุกที่นะคะเพื่อให้พี่ได้ขนส่งที่ไวที่สุด
มัน ตกหมดเลย
ถูกที่สุด
มีไหมพรมเอสเอสญี่ปุ่นไหมคะ
ยอมขับไปทุกที่ เอสเอส ญี่ปุ่นมีค่ะพี่ สองพันเก้าร้อย บาทเข้ามาเมื่อเช้าจ้ะสดสดอุ่นๆใหม่ๆมารับได้นะคะมารับได้เอกชนตัดยอดแล้วนะคะส่งกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแม่แม่ใส่เสื้อในตัวนี้ทีเดียวนะ เลิศของอิตาเลียปะ ตัวนี้แซ่บเวอร์น้องเป็นลูกไม้ซีทรู ที่ไทยสีดำหนึ่งตัวไม่เอาไปแขวนก็ได้ มาอีกแล้วลูกไม้ตัวนี้มีซับค่ะของโอเนวี่ โอ้ยแม่ต้องกลับไปเก็บอีกด้วย อ้าว เพลงดับเนี่ยน่ารักพี่ดู ห้าบาทหกบาทเนี่ยน่ารัก ขายง่ายๆสบายๆลูกค้าลองทดลองตลาดดูบางทีอะลูกค้ามือใหม่นะคะแม่ค้ามือใหม่เนาะ
เนี่ย
ยังไม่รู้ว่าจะขายใครขายอะไรเริ่มต้นตรงไหนบางทีเริ่มต้นแบบแพงไปถ้าคือเจ็บก็คือเจ็บไปเลยนะคะบางทีอะไม่ใช่ผ้าไม่สวยนะแต่เราหาจุดของตัวเองไม่เจอ เราหาจุดตัวเองไม่ได้เจอว่าเราชอบผ้าแบบไหนหรือกลุ่มลูกค้ามีแบบไหนนะคะ โอ้ดูสิแซ่บ อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ แม่เป็นทรงขอบแฟชั่นตัวนี้น่ารัก เว้ย นี่ลูกไม้สีดำ
นี่งานปัก
อ่ะไม่รีบละ รถไปแล้ว ไม่ปั่นงานแล้วแม่
ไม่เราก็ต้องรีบอยู่ดี
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวลูกพี่ เอ้ยลานพี่พี่ทำไงอ่ะ ไม่มีลูกดีกว่าลืม
สด
โสด ลานที่ล้ออยู่
หลานรอหลานเลิกเรียนหลานรอ เอาตัว เออว่ะลืมเวลาเลยลูกค้าหนูมา ไม่มาสายก็มาเช้าเกินสังเกตไหมหลัง
ไม่ลืมอยู่แล้วผมอยู่ตรงนี้
ลูกรีวิวมีคนรับยังคะ
ลูกรีวิวว่างพี่เอาไปเลย หนึ่งพันเก้าสิบบาทพี่ขา ดูได้ทุกตัวนะคะไม่สั่งเก็บไม่หยุดเปิดสเต็ปร้านเราโชว์ทุกตัวอยู่แล้ว
ยิงให้เก็บยิงไวเลย
เอาให้หอบแม่เอาให้หอบกลัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเวลาเปิดนะพรุ่งนี้ไหว้เจ้าก่อนนะแม่ใครอยู่ใกล้ๆมาไหว้ด้วยกันนะคะ มีทุกเทพ เขาเรียกอะไรทุกสาขา ใช่ไหม จีนเต๋าไทยลามมาโหลด
นานาชาติของเทศ
นานาชาติอีกนิดนึงจะเปิดเป็นตับดักละ อีกนิดนึง แม่เราทำการค้าขาย เรื่องอย่างนี้มันแบบ หนูต้องลืม
ก็พาพี่เนี่ยมีคนข้างนอกเข้ามาวายอยู่
พี่พระพิฆเนศหนูนะที่เนี่ย ลูกค้ามาบนบานศาลกล่าวได้หมด
พี่สุมนทิพย์รับรีวิวค่ะ
พี่สมนขอบคุณมากแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตายแล้วใจต่างๆไม่ผิดหวังเพราะว่าเพิ่งมา
ไม่ผิดหวังนะ
อันนี้เพิ่งมา
ไฮคิตตี้
นะใส่แบบแซ่บๆเนาะตัวนี้เนาะ ผ้าเจ็บหลังว่ะ
ยาวว่าตะกี้ผมนะ
โพลีอ่ะพี่ถ้าเป็นโพลีท็อปป้ายส้มอ่ะ
เอา
ถ้าเป็นโพลีท็อปป้ายส้มมันจะออกสายเดี่ยวกับทรงขอบแบบเนี้ยเยอะกว่าป้ายอินซีป้ายอินซียังออกหลากหลายนะมีผู้ใหญ่บ้างวัยรุ่นบ้างนะคะแต่ถ้าโพลีท็อปพันสองเก้าสิบราคาเดียวกันอ่ะมันจะออกเป็นขอบกับสายเดี่ยวเนี่ยเยอะหน่อยถ้าใครชอบก็คือตรงใจใช่เลยเพราะว่าราคาเหมือนกัน
ไป
แต่ถ้าแบบพี่ผู้ใหญ่อาจจะต้องเล่นกระทิงแทนนะหนูว่า
ฮะ อะไรไง โอ้สวย
ข้าวนะ พอทำไมอ่ะ
ไป
มันคืออันนี้นะสมกสเก้นะเออซิมบับเวแม่เราก็ ถือไห่มาหนึ่งแล้วก็เดิน
นี่ลูกไม้คาวโบ
ทำไมอ่ะพี่ชอบ ทำไมไม่เอาอย่าทิ้ง ตัวนี้ เนี่ยหนูถึงบอกไงว่ามันมีทั้งวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ตัวนี้คือจะผสมเลย แต่ถ้าเกิดเป็นโพลีท็อปอะป้ายส้มจะออกแบบเนี้ยเยอะหน่อย ออกวัยรุ่นเยอะกว่า แต่ราคาเท่ากัน โอ้มีให้เลือกหลากหลายที่ค้าไซส์นะมีสาม step เลย
อ่ามีให้เล่น
ถ้าแบบกลางๆค้าทุกอย่างเล่นอินซีไป ชอบวัยรุ่นชอบสายเดี่ยวเยอะหน่อยไปเล่นโพลีท็อปนะคะ แต่ชอบผู้ใหญ่เยอะไป กระทิง อืมมีสามอย่าง เป็นป้ายที่ลูกค้าชอบนะคะ ลูกค้าซื้อลูกค้าซื้อซ้ำหนูก็เอามาให้พี่ๆเลยนะคะ ได้ขายกันต่อ ลูกละพันนะพี่พันเจ็ดได้ไหมคะราคาเท่าไหร่ มารับได้ส่งได้นะคะ มารับได้ส่งได้นะคะ แขนสั้นแขนยาวมีหมด ทำไมผ้าเหนื่อยวะ แหม ใกล้หมดแล้วอาชีฟองค่ะ
เยอะเลยพี่
ตัวนี้หนูชอบนะน่ารัก เยอะจริง โอ้โห
ร้านอยู่แถวไหนคะ
อยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยสิบสามค่ะพี่มารับได้ ส่งได้ทั่วประเทศนะคะอันนี้จะเป็นโกโก้เป็นแบบนี้ เด้งเลยเอ้าตกที่ตัว
ถูกแล้วพี่ ใส่สิบสามแยกสองพอเราอยู่แยกสอง
อยู่แยกสี่เป็นไรอ่ะ
ทำไมผมเคลียร์เวลาผมไปเที่ยวผมเขียน
มันมันอยู่คนละแยกกัน <laughs>
เราอยู่ที่เดียวกันไหมเนี่ยสงขลา ยังไม่หมด
อืม
เองไปดูป้ายหน้าโกดังสิ ทุบเลย
แยกสามแยกสี่นะ
สี่ เนาะลูกค้าปักหมุดมาเลยหนูว่าหนูปักหมุดตรงนะ เอาหมดแล้วพี่จ๋าอ่ะไปหนูรีบนิดนึงวันนี้รีบรีบโลกๆเนาะไหนจะต้องซื้อของไหว้อีก อันนี้ฝั่งโสภาค่ะไปห้าบาทหกบาทโสภาโสภาชอบสไตล์เรียบเรียบมินิมอลมินิมอล นะคะ ฝั่งโสภาส่วนฝั่งหนูจะชอบความดอกแม่หนูจะชอบหนึ่งดอกกับผิว แบบเนี้ยหนูชอบอันเนี้ยห้าบาทหกบาทนะคะเฉลี่ยต้นทุนประมาณห้าบาทหกบาทป้ายอินซีส้มกระสอบละหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบขอบคุณค่ะ